สวัสดีทุกคนตอนนี้เรามาดูไม้บอนสีนะคะ สวยๆค่ะ ต้นแรกเลย ต้นนี้คือต้นอะไรคะ
ไก่สุดสงวน
ไก่สุดสงวนดูลายเขานะคะ เลี้ยงยากไหมคะ
ไม่ยาก
ส่วนใหญ่ชอบแบบดินยังไงอะคะ
ดินซุยๆมีใบมะขามกับใบ ก้ามปู
ไก่สุดสงวน
ผสมจ้ะไก่สุดสงวน
สวยมากๆเลยนะคะ ก้านเป็นประมาณนี้สีนี้ ไก่สุดสงวนแล้วมาต้นต่อไปต้นที่สอง
ไก่ราชาวดี
ไก่ราชาวดี สีเขาทำไมมันไม่เหมือนกันคะแบบว่าหมายถึงอันนี้มันเข้มกว่า มันแก่กว่า
ตัวนี้เขาจะใบกึ่งแก่กึ่งอ่อนถ้าแก่เขาก็จะเป็นสีเข้ม
อ๋อถ้าแก่ก็คือแต่ใบมันจะเป็น
ดำ
อะไรนะเนี่ยมันขยุบขยุบด้วยเนาะ
ๆจ้ะ
อ๋อ นี่คือไก่ราชาวดี ต้นใหญ่มาก สวยมากเลย แล้วก็ อันนี้คือต้นเกิดใหม่เอยอันนี้คือยอดใหม่ใช่ไหมคะ
เป็นยอดใหม่
ดูก้านดูอันนี้เขาเนาะแบบเนี่ยจะเป็นสีดำใช่ไหมคะ
ก็จะกัดเต็มใบ
อ๋อ กัดเต็มใบสวยมากๆค่ะ ต้นที่สองแล้วนะคะ ไก่ราชาวดีสวยมาก เราดูต้นต่อไปกันค่ะ อันนี้ต้นอะไรคะ นี่
เอาเลยดิลืมชื่อ
ต้นนี้คือต้นเล็กๆ ชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> สวยมากเลยนะเนี้ย
เดี๋ยวนะ
ต้นนี้นะคะ ม
อ๋อีมิ่งมงคล
แบบ มิ่งมงคล
ค่ะ
มิ่งมงคล สวยมากเลย แต่อันนี้แบบ มันลายมันไม่ มันแดง อ๋อ ก็คือเขาออกแดง
จ้ะนี่เป็นใบใหม่เขาก็ยังไม่กัดแดง
อ๋อ ตรงนี้คือใบใหม่
พอปล่อยนานๆเขาก็จะแดงเข้มขึ้น
อ๋อ ใบใหม่คือยังไม่กัดแดง มิ่งมงคลนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ต้นต่อไป ต้นอะไรดี ต้นนี้ ต้นนี้นะคะ ต้นที่สี่
อันนี้ไก่ตัวงามไก่แก้วตัวงาม
นี่ ไก่อะไรคะ ไก่แก้วตัวงาม สวยมากเลย มันเนี่ย อันนี้คือเป็นสี อ๋อ อันนี้คืออ่อนเหรอคะ
จะเป็นอ่อนเขาจะเป็นสีชมพูออกน่าจะ ส้มๆ
โห ไก่แก้วตัวงาม ไก่แก้วตัวงามนะคะ สวยมาก แล้วก็ก้านเขาเป็นสีเขียวด้วยนะคะ นี่ไก่แก้วตัวงาม ต้นต่อไปเป็น อ๋อ ต้นนี้ล่ะคะ ต้นนี้คือต้นอะไร
น่าจะเป็นกระทาใต้นะ
อันนี้คือกระทาใต้เหรอคะ
ค่ะ นกกระทาใต้
อ๋อ นกกระทาใต้นะคะ อันนี้เขาจะแบบ เขาสีเขาไม่ค่อยเนี่ยไม่ค่อยมีลายเนาะ แต่ว่าจะเป็นใบอย่างนี้นะคะ กระทาใต้ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ เหมือนกันกับต้นนี้ไหมคะ
เหมือนค่ะ
อ๋อ ไก่ตัวงาม
ไก่แก้วตัวงาม
ไก่ตัวงาม อันนี้คือเขาออกสีแบบ สีเขียวอ่อนแดงเนาะ
เป็นส้ม
แดง
จะแดงแดงส้มส้ม
แดงแดงส้มส้ม สวยมาก สวยมาก คือสวยทุกต้นเลยอะ่ะ แล้วก็ อันนี้
อันนี้นางเสือดาว
ต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กเดี๋ยวเรามาดูกัน ต้นนี้นะคะ โหยนางเสือดาว <laughs> สวยจริงๆนะเนี่ย
จ้ะ
ทุกต้นเลยค่ะ แล้วก็ต่อด้วย ต้นนี้
เคียงเล
เคียงเลนี่จะเป็นสีเขียว
เขียวเข้มเลยถ้าโตสีเขียวเข้มใบแข็ง
อ๋อถ้า เขียวเข้มใบแข็ง
ค่ะ
ตอนนี้แบบยังต้นเล็กอยู่นะคะ เคียงเล ลายสีขาวเนาะ เขียวลายขาว
ค่ะ
และต้นนี้ค่ะนี่ค่ะ
อันนี้ปีกกินรี
โห ปีกินนารีสวยมากๆทุกคน ปีกินนารีเหมือนจริงๆด้วยอ่ะ <laughs> เหมือนปีกินนารีเลยค่ะ
จ้ะ จ้ะมันยาว
นี่นะคะ ปีกินนารีนะคะ ทั้งหมดโดยส่วนใหญ่เขาก็จะชอบดินเหมือนกันลักษณะเหมือนกันใช่ไหมคะ
ๆใช่เหมือนกันเลยจ้ะ
ปลูกบอน
เลี้ยงมันเหมือนกันชอบน้ำร้อยแดดร้อย
น้ำร้อยแดดร้อย แล้วก็ต้นต่อไปทางนี้ค่ะ ทางนี้ นี่
อันนั้นหงเหิน
หงเหิน คือจะบอกว่าหงเหินสวยอ่ะ สวยมาก แบบใบเขาจะ เนี่ย อันนี้เขาจะเข้าไปลึกข้างในเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีแบบว่าลายสีแดงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูเขาจะมีแบบอย่างนี้ด้วยนะ เนี่ยแบบ สวยมากเลย หงเหิน นะ เป็น มีหงเหินนะคะ นี่ แล้วตัวนี้ก็เหมือนกันเหรอคะ
ไม่เหมือนค่ะตัวนี้เพชรพันล้าน
อันนี้คือ อันนี้หงเหิน แล้วก็ อ๋อ อันนี้หงเหินนะคะทุกคน แล้วก็มาต่อด้วยอันนี้ค่ะ
เพชรพันล้าน
เพชรพันล้านนะคะ เพชรพันล้าน ลายไม่เหมือนกันนะ แต่สีเกือบคล้ายกัน มาวางไว้ด้วยกันก็อาจจะงง
ตัวนี้ยังกัดสีไม่เต็มถ้ากัดสีเต็มเขาจะคล้ายๆกับฮกหลง
อ๋อ ถ้า อันนี้คือเพชรพันล้าน ถ้ากัดสีเต็มจะคล้ายฮกหลงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใบจะใหญ่กว่าสีจะเป็นชมพูอ่อนและใบใหญ่กว่าฮกหลง
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วก็มาต่อกันค่ะ ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้คือ
ไก่แก้วเหมือนกัน
ไก่แก้ว
ไก่แก้วตัว
อ๋อ เหมือนกันไก่ตัวงามใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ แต่ว่านี่คือต้นเล็กยังไม่ได้
จ้ะ
อันนี้ แล้วก็นี่เลย นี่ค่ะ ต้น
ชายชน
ชายชลนะคะ ที่กำลังแบบว่าเป็นที่ต้องการนะ <laughs> ของทุกคน นะ ก็ชายชลเนาะ ชายชลจะออกแบบนี้นะคะ เป็นป้ายเนาะ เป็นอย่างนี้ครึ่งป้ายแดงนะคะ สวยมากเลยนะ แบบว่า อันนี้ยังต้นเล็กอยู่นะคะ ต่อด้วยต้นนี้ค่ะ
หนุมานเข้าเฝ้า
หนุมาน หนุมานเข้าเฝ้า
จ้ะ ตัวนี้หนุมานเข้าเฝ้า
อ๋อ
ชื่อมันไม่ใช่
หนุมาน อ๋อ หนุมานเข้าเฝ้า
ค่ะ
สวยมากนะคะ นี่ อันนี้มี3ใบนะคะ
อันนี้ยังเป็นเด็ก
นี่ยังเด็กๆอยู่ หนุมานเข้าเฝ้า สวยจริงๆนะคะ ต่อด้วย ต้นนี้คือ
ๆไก่ราชามันด้วย
ไก่ราชาวดีเหมือนต้นแรกนะคะ หมดยังคะอันนี้
อันนี้หงเหินเหมือนกัน
หงเหินเหมือนกันกับต้นแรก
จ้ะ
ต้นนี้นะคะ ไหนเราไปต้นไหนต่อ
น่าจะตัวนี้เงาะถอดรูป
เงาะถอดรูปโอ้โห นี่คือเงาะถอดรูป
อันนี้ก็มีแต่เล็กๆจ้ะ
นี่คือเงาะถอดรูปยังต้นเล็กอยู่นะคะอันนี้คือสีเขาจะออกสีแดงเหรอคะ
ค่ะหน้าเขาจะแดง
หน้าเขาจะแดงเงาะถอดรูปโอ้โหสวยมากๆมีอีกไหมคะ
อืม
นางไหม
นางไหมนางไหม
เดี๋ยวเราไปดู แล้วก็นางไหมนะคะนี่คือนางไหมค่ะ ใครที่แบบว่าชื่นชอบ บอนสีค่ะสวยมาก นางไหม เราจะดูอันนี้มี2ใบค่ะ แล้วก็ที่กำลัง นี่อันนี้ก็มีใช่ไหมคะน
กวนอิมค่ะอันนี้
ี่ก็จะเป็นกวนอิมกวนอิมก็การเลี้ยงเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันค่ะ
การเลี้ยงก็คือ
เลี้ยงเหมือนกันแต่บางทีนางก็จะมีโรคแต้มมั่งไอ้พวกแต้มจุดอย่างเงี้ยมันตากฝนมามั่งอะไร
ถ้าโดนฝนโดนแมลงอย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะเป็นโรคแต้ม
จ้ะ
และมีเทคนิคในการเลี้ยงไหมคะเวลาเราดูแลอะไรเงี้ย
ไม่ <laughs> พี่
ก็ใส่แบบ
ส่วนใหญ่ไม่บางทีพี่ก็จะเอามะนาวใส่บ้างอะไรเงี้ยให้เขากัดสีจ้ะ
อ๋อ มะนาวใส่คือเขาจะกัดสีเหรอคะ
จ้ะ ตัดมะนาววางไว้มั่งเขาว่ามันกัดสี
อ๋อเหรอคะ
ลองดูจ้ะ
อ๋อแล้วก็นี่คือต้น
ถ้าตัวนี้ ถ้า ฮกหลง
ฮกหลง
อืม
ใช่ไหมคะนี่คือฮกหลง
ฮกหลง เหมือนกัน ตัวนี้ก็กระเบนทองข้างในนี่
ฮกหลง กระเบนทองคือต้นไหนคะ
ต้นไหน เวลาเจอกระเบนทองที่เขาเสีย
อ๋อ
ไอ
ฮกหลงค่ะ สวยงามมากๆค่ะ นี่นะคะนี่คือกระเบนทองอะค่ะ
ค่ะ
กระเบนทอง
กระเบนทอง นางมีต้นใหญ่อยู่ข้างใน
ตอนนี้ก็สำหรับใครที่ชอบต้นไม้นะคะก็ลองหาเก็บติดบ้านไว้นะคะ